สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็พบกับรินที่ AMG Auto สุขาภิบาล 3 อีกแล้วค่ะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้รินมีพี่แจ็คกี้ค่ะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายของเรานะคะจากสุขาภิบาล
สวัสดีค่ะ
3 มาช่วยรีวิวกันด้วยค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ น้องแจ็คกี้ชิ้นนี้มีแต่ของอร่อยนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะสาขาชวีบ้าน3นะคะ
ต้องบอกว่าไม่ได้มีแต่ของอร่อยนะ มีรถสวยๆด้วย
รถสวยๆด้วยวันนี้แบบเป็นสีพิเศษสีหายากนิดนึงนะคะ
สีอะไรเราไม่ได้เห็นสีนี้นานมากแล้ว
สีแดงแรงฤทธิ์จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะแม่นะ
ถูกต้อง
ก็แดงไว้ก่อนเลยนะคะ
ต้องบอกว่า รถลูกค้าเราเนี่ยหลังๆมาไม่ค่อยมีสีแดง
ค่ะ
แล้ววันนี้มาเราก็เลยอยากจะมาเตือนความจำทุกคนนิดนึงว่าเอาผ่านเราเนี่ยก็มีสี
ใช่ มีสีแดง
แซ่บๆแบบนี้ด้วย
มีสีแดงนะคะสำหรับแบบว่า วัยรุ่นนะคะ หรือจะเป็นแบบว่าหลายๆวัยนะคะ ที่ชอบแบบว่าสีแดงแรงฤทธิ์เราก็มีให้เหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วสำหรับใครที่ชอบรถไม่เหมือนใครเนี่ยต้องสีนี้เลยนะคะสำหรับเอาผาดนะคะ สีนี้เรียกว่าสี Red Mica Metallic นั่นเองค่ะพี่แจ็คกี้เราพาเดินดูรอบคันได้ไหมคะว่ารถคันนี้เนี่ยสำหรับผู้บริหารครอบครัวอะไรยังไงได้บ้าง
ค่ะ มาค่ะมาค่ะ ค่ะ ได้หมดเลยค่ะ
อ่ะ
ตัวสีนี่แบบว่าเป็นแดงแบบไม่ถึงกับแดงสดมากนะคะ ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ตัวนี้มันจะออกเป็นสีแดงเข้มแต่เวลาอยู่ในแดดกับอยู่ในที่ร่มเนี่ยสีแดงของเขาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันจะมีเหลือบๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ จะมีความประกายประกายวิงวิงนิดนึงนะคะ
ใช่
สวยงามค่ะ สวยงามมากๆเลย มาค่ะ มาดูด้านในกันค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ นี่ภายในเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ เบาะหนังนี้คือมาจากโรงงานที่ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ สวยงาม luxury มากๆเลย ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะคะ ออปชั่นจัดเต็มให้เหมือนเดิมเลยค่ะ
จัดเต็มมาก
ค่ะ
คันนี้เป็น Alphard SC
Alphard SC Package ค่ะ มาพร้อมกับหัวหมอนที่เขาเรียก nickname กันว่าหัวหมอนมิกกี้เมาส์
ทำไมถึงเรียกมิกกี้เมาส์คะพี่แจ็คกี้
เพราะเขามีหูสองข้างเหมือนหนู
ไอ้
<laughs> น่ารักค่ะ
ถ้าเมื่อกี้ต้องให้กล้องแพนไปดูพี่แจ็คกี้ทำน่ารักกว่าหมอนอีกค่ะ
<laughs>
รถคันนี้นะคะเป็น Alphard ทุกรุ่นเนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวแล้วก็ผู้บริหารนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วแต่ว่าลูกค้าอยากจะเอาไปใช้ กับอะไรนะคะ จริงๆคันนี้เนี่ยได้หลายรุ่นหลายวัย แล้วก็ได้ทุกเพศทุกวัยเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ AMG Auto ของเราเนี่ยสามารถ customize นะคะ ลูกค้าอยากได้อะไรก็ทำให้ได้เนาะ
ทำให้ได้หมดเลยจัดให้ใช่ไหมคะ
ใช่ ทำอะไรได้บ้างอ่ะเริ่มเลย
ทางเรานะคะ AMG Auto นะคะ สามารถตกแต่งให้กับลูกค้าเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะ Well Cab สำหรับผู้เป็นผู้พิการหรือผู้สูงอายุนะคะ หรือจะทำเป็นกั้นคอนโซลเนาะกั้นระหว่างผู้โดยสารและก็ผู้ขับขี่ด้านหน้าได้ด้วยค่ะ ตกแต่งได้เลยค่ะ สวยงามมากเลยมาพร้อมกับ เบาะปรับไฟฟ้านะคะทั้งคู่หน้าและคู่กลางนะคะสำหรับเบาะปรับไฟฟ้าด้านนี้นะคะ สามารถปรับ เป็นเอนไปด้านหลังหรือด้านหน้าก็ได้นะคะ หรือจะปรับตรงที่พักเท้าแก้เมื่อยได้ด้วยนะคะ นี่ ปรับไฟฟ้าไม่ต้องมาโยกอยู่เนาะ มันเลิศตรงนี้แหละ
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมาทำวิดีโอคันนี้ให้ดูนะคะหนึ่งเลยเพราะว่าเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็อยู่กับเราได้ไม่นานเพิ่งมาถึงวันนี้ และเราก็จะส่งออกพรุ่งนี้แล้ว
ส่งแล้ว
ส่งไปไหนคะพี่แจ็คกี้คันนี้
ส่งไป อำเภออรัญญประเทศค่ะจังหวัดสระแก้วค่ะ
คือ Import มาปุ๊บก็ Export กลับออกไปเลย
กำลังจะ export ไป Cambodia เพื่อนบ้านเราเลยนะคะ
<laughs>
และนี่ค่ะคุณรินภายในห้องโดยสารใหญ่มากเลยนอกจากจะใหญ่ยังไม่พออีกนะคะยังมีระบบ Nano E ด้วยค่ะสำหรับยุคนี้นะคะทั้งโควิด -19 เอ่ยทั้งฝุ่น PM 2.5 เอ่ยเราไม่ต้องกลัวเลยค่ะเพราะเรามีระบบฟอกอากาศ Nano E ในห้องโดยสารด้วยค่ะเลิศมากเลย
โหยจริงๆต้องบอกว่าเหมาะกับครอบครัวยุคนี้มากๆเนาะเพราะว่ามันเป็น
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
detail เล็กๆน้อยๆที่รถคันนี้เนี่ยออกแบบมาแล้วก็ใส่ใจกับลูกค้า
ค่ะ อืม
จริงๆเนี่ยรถคันนี้มีระบบหลายอย่างที่เหมาะกับครอบครัวเนาะทั้ง Nano E เอยทั้ง
ค่ะ
ISOFIX เอย
ISOFIX
ใช่ก็คือสามารถใส่คาร์ซีทที่เบาะนี้ได้เลย
ได้เลยเนาะ
ใช่เนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เลยมี
ใส่เข้าไปได้เลย
ISOFIX อยู่นะคะ
เลิศมาก
แล้วก็สำหรับ ใครที่มีคาร์ซีทที่ไซส์ใหญ่กว่าตัวนี้นะ
ใส่ใหญ่
เราก็มีรถรุ่นอื่นค่ะ
<laughs> ใส่ใหญ่กว่าพี่แจ็คกี้เหรอคะ
อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่นี่เขาเรียกว่าหุ่นดีค่ะ
<laughs> หุ่นดีใช่ไหมคะ
ใช่แต่เรามีลูกค้านะคะที่มีคาร์ซีทที่ใหญ่กว่าตัวล็อกของ Alphard SC
ค่ะ
อย่างนี้เรามีรุ่นไหนให้เลือกได้อีกบ้างคะ
มีตั้งแต่รุ่น X เลยค่ะ
มี X Hybrid ซึ่งมันก็ไม่ได้มีจำกัดตัวล็อกตัวนี้สามารถเปิดแขนขึ้นลงได้ก็ใส่ใหญ่กว่านี้ได้จริงๆ Alphard X Hybrid อะสามารถเอาเบาะติดกันยังได้เลย
X Hybrid ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ได้เลย ใส่คาร์ซีทได้เลย อืม
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เออเคยมีลูกค้าเอาเบาะติดกันแล้วก็เอาที่นอนน้องปูได้เลยนอนได้เลยใช่จริงๆต้องบอกว่าที่
เลิศมากเลย ตามสั่งได้เลยเนาะ
AMG Auto นะคะมีรถหลายรุ่นนะคะให้ลูกค้าได้เลือกเอาจริงๆว่าตามสเปคอยากได้สเปคแบบไหนข้างในสีครีมข้างในสีดำจะเป็นหนังจะเป็นผ้าเลือกได้ตามใจชอบ
ค่ะ อ่า รถตามสั่ง
ใช่มีทั้ง
จัดให้หมด
X Hybrid GF SRC SC โอ้โห
ค่ะ มีทุกรุ่น
มีทุกรุ่นจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าทุกสีด้วยอย่างวันนี้ก็เอาสีแดงมาให้ดูกัน
ค่ะ สีแดงชอบชอบม่าก
ใช จะไปแล้วด้วยนะคะอยู่ที่ออฟฟิศได้แป๊บเดียวจริงๆช่วงนี้
ปลื้มปริ่ม สดสดร้อนร้อนๆโอ้โห
รถมาแล้วก็ไปอย่างไวเลย ใช่
สุดยอดค่ะยอดขายของเรานะคะ
ต้องบอกว่า จากอุดรเราเนี่ยแหละไปหลายคันเลยใช่ไหมคะพี่แจ๊กกี้ได้ไปตั้งกี่คันล่ะใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ค่ะ จัดไปเบาๆอ่ะครึ่งโหลเอง
ต้องบอกว่าโอ้โหครึ่งโหลต้องบอกว่าลูกค้าพี่แจ็คกี้มีได้รางวัลจากอุดรไปด้วย
<laughs> ค่ะ ไม่ได้รางวัลด้วยค่ะ
ได้เป็นอะไรอะอยากเอามาโชว์ได้ไหมคะ
ได้เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะโรลเลอร์สเก็ตหรอใช่ไหมคะ
เอามาโชว์ได้ไหมอะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเอามาโชว์ให้ตอนท้ายคลิปใครอยากเห็นนะคะเป็นผู้โชคดีนะคะที่จองรถกับ AMG แล้วก็ได้รับรางวัลไปต้องบอกว่าส่งพร้อมส่งรถเลยไหมคะ
พร้อมส่งมอบรถเลยค่ะ
แต่ไม่ใช่คันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่คันนี้
คันนั้นเป็นสีอะไรคะ
สีขาวค่ะเอ้ยสีดำสีดำ
สีดำ
เอ๊ะหรือสีขาวนะหรือสีดำนะ
อ่ะรอดูแต่เดี๋ยวเราขอแอบดูรางวัลก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหน้านะคะต้องบอกว่า
มาลุ้นกัน ได้เลยได้เลย ค่ะ
AMG Auto เนี่ยสามารถทำตามใจสั่งได้ถึงตั้งแต่ด้านหน้าถึงด้านในเลยด้านหน้าทำอะไรกันได้บ้างไปดูกันค่ะ
ไปค่ะ
อ่ะสำหรับด้านหน้าค่ะพี่แจ็คกี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นรุ่น
ค่ะ
ที่ข้างในเนี่ยเป็นสีครีมกระจังหน้าเราจะไม่เต็มแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่นี่มันคือแบบรุ่นเต็มมาเต็มเต็ม
กระจังหน้าเราจะอยู่แค่นี้เองนะ
ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะชอบแบบเต็มๆซึ่ง
่ อืม
บางครั้งเนี่ยตัวออปชันที่มาจากญี่ปุ่นเลยเขาไม่มีเนี่ยถ้าลูกค้าอยากได้ข้างในเป็นสีครีมแล้วข้างนอกเต็ม
อืม เต็มเต็มอย่างนี้
ญี่ปุ่นไม่มีมาให้นะคะ
ไม่มี
แต่ AMG ทำได้ค่ะ
ทำได้อีกแล้วค่ะ
ใช่ต้องบอกว่า AMG ทำได้ทุกอย่างตามใจสั่งลูกค้าจริงๆนะคะอยากจะได้เบาะผ้าเป็นเบาะหนังเราก็ทำได้
เราก็ทำได้
อยากจะได้คอนโซลกั้นกลางระหว่างคนขับรถกับคนนั่งข้างหลังก็ทำได้
เราก็ทำได้
อ่ะแล้วก็อยากจะได้อะไรอีกอ่ะเปลี่ยนเบาะ
เป็นบอกมา
เปลี่ยนเป็นหัวมิกกี้เมาส์จากตัวที่ตัวเริ่มต้นไม่มีนะคะเปลี่ยนกระจังหน้าให้เต็มแบบนี้นะคะในรุ่นเริ่มต้นหรือรุ่นไหนๆที่ไม่เต็มแบบนี้
อ่า ไม่มี ค่ะ
AMG ก็
ทำได้เหมือนกันค่ะ
ถูกต้องค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้รถตามใจสั่งนะคะให้มาที่
<laughs> ค่ะ
AMG Auto ของเรานะคะสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกเพศทุกวัยนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริหารเป็นคุณพ่อที่น่ารักนะคะหรือว่าเป็นคุณลูกที่น่ารักเหมือนกันนะคะสามารถทำได้หมดเลยนะคะที่ AMG Auto ของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ ทำได้ หมด
และนี่ค่ะคือที่เมื่อกี้เราจะให้ดู
ประเด็น
ของรางวัลที่ลูกค้านะคะที่บูธอุดรที่ได้จองไปแล้วก็จับฉลากได้
ใช่ค่ะ
สวยมากนี่
บูธอื่นไม่ได้เอ็มจีเราได้
เก็ต เฟอร์รารี่เลยนะเนี่ยได้ทั้งเซตเลยแล้วก็เป็นลูกค้า AMG ที่ได้ไปนะคะ
ใช่ ซื้อรถจองรถได้อีกคันหนึ่งค่ะเฟอร์รารี่ค่ะสวยงาม
ถูกค่ะ ถูกค่ะต้องบอกว่าจองกับ AMG ก็จะมีโชคดวงเฮงๆแบบนี้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะใครอยากดวงดีดวงเฮงนะคะจองที่เราค่ะแล้วก็ต้องจองกับใครคะ
จองกับน้องแจ็คกี้สิคะ
อ่ะวันนี้ให้พื้นที่สื่อเขาเต็มๆเลยนะคะ
<laughs> จองกับน้องแจ็คกี้แล้วก็จะได้ของรางวัลแบบนี้เลยค่ะจัดให้เลย
ใช่แล้ว สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็พามาดูรถสวยๆแดงๆแบบนี้นะ
เรียบร้อยแล้ว
ใช่ของสีแดงๆมาทั้งทีนี่ต้องเอามาให้โชว์ใช่มาเร็วไปเร็วมากนะคะช่วงนี้
แล้วก็กำลังจะไปแล้วด้วย <laughs> มาเร็วไปเร็ว
อ่ะวันนี้นะคะใครติดใจพี่แจ็คกี้นะคะสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้พี่แจ็คกี้คะแล้วถ้าลูกค้าติดใจพี่แจ็คกี้แล้วก็ติดใจอยากมาซื้อรถที่นี่ฝากเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ เบอร์ของพี่แจ็คกี้ใช่ไหมคะ
เบอร์โชว์รูมสิคะเบอร์พี่แจ็คกี้นะคะเดี๋ยวเราไปเอาหลังไมค์นะคะ
<laughs> หักเลยค่ะ เพื่อเอาหลังไมค์นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจค่ะรถยนต์นำเข้าสวยๆแบบนี้นะคะโทรมาได้เลยค่ะที่สาขาเหม่งจ่ายนะคะ 029344333 ค่ะและสาขาที่2นะคะสาขาสุขาภิบาล3ค่ะ 023721999 ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาก็ได้นะคะ leave comment ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ หรือว่าจะโทรมาที่ 2 เบอร์ที่พี่แจ็กกี้เพิ่งฝากไว้ให้นะคะ แล้วถ้าติดใจนะคะพี่แจ็กกี้แบบนี้อยากให้มาอัดวิดีโอมาไลฟ์กับรินบ่อยๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ใครอยากจะเลือกฝ่ายขายนะคะ ที่ถูกใจดูแลก็สามารถที่จะ request กันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องลากันไปก่อน อยากให้ทุกคนนะคะ ติดตามเพจไว้นะคะสำหรับข่าวสารดีๆ อัปเดตดีๆนะคะ ที่เราจะนำมาฝากกันค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย